สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ความมัน ก็จะระเบิดขึ้นแล้วนะครับในเย็นนี้เนี่ย การติดตามดูฟุตบอลคู่เย็นนี้นะครับ ทั้งสองคู่เลยนะครับระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติเกาหลีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ที่ ก็แข่งพร้อมกันนั่นแหละครับแต่ผมถือว่าเป็นคู่ที่2นะ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานบ้านเราเนี่ย คู่แรกจะแข่งกันในเวลา 6 โมงเย็นครับที่กรุงโซล ส่วนทีมชาติไทยเราจะพบสิงคโปร์ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับ ที่ สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากกรุงเทพมหานคร ติดตามชมคู่ของไทยได้ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ ส่วนคู่แรกนะฮะมีเพื่อนถามผมมานะว่าจะดูยังไง <laughs> อันนี้นะผมบอกตรงเลยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะดูยังไงนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยแต่มันมีวิธีการนะวิธีการหาก็คือเปิดขึ้นมาใน YouTube นี่แหละครับผมโมงเย็นคุณเปิด YouTube เลย คุณลองเปิด YouTube ดูนะฮะเปิดขึ้นมาหน้าหลักของ YouTube แล้วลองกดไปที่ไลฟ์สดดูครับ อาจจะมีบางช่องทางที่เขาถ่ายทอดสดให้เราชมนะครับ หรือไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเข้า Facebook เลยแหละครับ ส่วนวิธีการเข้า Facebook หาชมยังไงเนี่ยลองถาม น้องๆข้างๆตัวดูครับว่าเขาดูกันยังไงนะครับอันนี้ก็แนะนำได้แค่นี้ครับเพราะว่า ผมต้องกราบขออภัยจริงๆครับว่าช่องทางในการชมคู่แรกเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ทราบแต่ผมต้องหาดูจนได้เลยครับ ก็ถ้าใครเพื่อนคนไหนนะฮะรู้วิธีการดูอ่ะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้ครับ ว่าเราจะดูคู่แรกระหว่างจีนกับเกาหลีอย่างไรต้องขออภัยนะครับเรื่องนี้ สำหรับคู่ที่2นะฮะก็คู่พร้อมกันนะผมเรียกคู่ที่2แล้วตอนนี้ เพราะว่าเราแข่งช้ากว่าเขานะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆการแข่งขันคู่แรกระหว่างทีมชาติเกาหลีกับทีมชาติจีนเนี่ยที่กรุงโซลที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมเนี่ย ตอนที่เราลงสนามกับทีมชาติสิงคโปร์ครึ่งแรกเนี่ยเราคงจะพอจะรู้ผลคร่าวๆแล้วล่ะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในประมาณช่วงครึ่งหลังของ คู่ระหว่างจีนกับ เกาหลีแล้วนะครับ ตรงนั้นน่ะ เราจะได้พอจะรู้นะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ย นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ในผลการแข่งขันเพื่อจะเข้ารอบ แต่นะครับโค้ชมาซาดะอิชิก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไปแล้วเมื่อวานว่า ไม่ได้โฟกัสหรือสนใจผลการแข่งขันของคู่เกาหลีกับจีนมากนักเกี่ยวกับเรื่องสกอร์ นะครับแต่ถามว่ามีผลไหมมีผลครับกับการเข้ารอบของเราแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโค้ชอิชิและนักเตะทุกคนจะมุ่งโฟกัสอยู่ที่เกมที่จะเจอกับสิงคโปร์ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงคาดเคลื่อนใดๆทั้งสิ้นคือตั้งเป้าไว้แล้วคือ จะบุกถล่มและทำเกมบุกใส่อย่าง 100% ครับกับทีมชาติสิงคโปร์ นะครับรวมทั้งการจัดตัวผู้เล่น เท่าที่ทราบนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับในแดนมิดฟิลด์เกมรุก เราอาจจะเห็นเจชนาทิพย์นะครับพี่เจของเราเนี่ยได้ลงมาอันนี้ผมสนับสนุนเพราะว่าพี่เจเนี่ยจะมีประสบการณ์ สูงนะครับช่วยประคับประคองเกมแดนกลางนะครับในแนวรุกของเราสามารถ ทำให้เกมรุกของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วคือถ้าเจลงมาเนี่ย นะครับ เจ้าสุประชัยใจเด็ดเนี่ยนะครับ ก็สามารถขึ้นไปเป็นตัวเป้าได้สะดวก การยิงของสุประชัยใจเด็ดเนี่ย คิดว่าเปอร์เซ็นต์การทำประตูเขาสูงครับ เด็ดขาดครับสุประชัยใจเด็ดเนี่ย แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่วนมากก็ลงมาช่วยแดนมิดฟิลด์เกมรุกนะครับไม่ได้ค่อยได้ยืนตัวเป้าเท่าไหร่ตามตำแหน่งแต่ครั้งนี้นะครับถ้ามีการหนุนมิดฟิลด์ตัวรุกเข้ามาเพิ่ม แล้วก็เพิ่ม กองหน้าลงมาเราอาจจะเห็นพี่มุ้ยลงมาครึ่งหลังก็ได้นะครับ พี่มุ้ยเนี่ยจะลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะ ถ้าเราต้องการชัยชนะเพราะว่าประสบการณ์พี่มุ้ยไม่ธรรมดาครับผมมั่นใจ ถ้าธีรศิลป์แดงดาลงสนามเมื่อไหร่เนี่ย ไม่แอสซิสต์ก็ยิงแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะเห็นเพราะว่าเกมนี้เราตั้งเป้าในการบุกอยู่แล้วครับ เหตุการณ์ดังกล่าวที่ผมพูดถึงเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นไม่ช่วงเวลาใดก็ช่วงเวลาหนึ่งแล้วครับในการแข่งขัน กับทีมชาติสิงคโปร์ในเย็นนี้ สำหรับเฮดโค้ชนะครับ ของทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็เป็นที่แน่นอนก็คือ ไม่สบายนะครับป่วย ก็ไม่สามารถที่จะลงมาคุมทีมได้การเล่นของทีมชาติสิงคโปร์เย็นนี้เนี่ยจึงเป็นการเล่นในลักษณะที่ไม่มีเฮดโค้ชอยู่ข้างสนาม จะมีเฉพาะโค้ชผู้ช่วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการสั่งงานกันทางออนไลน์ผมไม่แน่ใจนะเขาใช้วิธีไหน แต่ว่าที่แน่ๆคือประสิทธิภาพของทีมชาติสิงคโปร์ ในการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยของเขาจะลดลงแน่นอนครับ บวกกับกำลังใจนะครับต่างๆนะฮะเกี่ยวกับ โอกาสการเข้ารอบของเขาหมดแล้ว แล้วก็แฟนบอลก็คงจะมาเชียร์มาชมไม่เยอะครับจากสิงคโปร์เพราะว่าการพ่ายแพ้ให้กับเกาหลีไป7-0เนี่ยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรครับภายในประเทศ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิงคโปร์ทีมนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายในการแข่งขัน ฟุตบอลนะครับ AFF นะครับชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับปลายปีนี้มากกว่า สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เขาคงไม่หวังอะไรครับเพราะเขาตกรอบไปแล้วก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสนะฮะ สามารถเสมอจีนได้ในบ้าน แต่ก็พอไปแพ้จีนที่บ้านจีนแล้วเนี่ยนะฮะก็คงหมดหวัง แล้วก็ยังมาโดนเกาหลีถล่มอีก7-0เนี่ย แต่ก็ประมาทไม่ได้เสียทีเดียวครับเพราะว่า นักเตะสิงคโปร์ชุดนี้เป็นนักเตะ young blood นะครับวัยหนุ่ม นะครับเลือดหนุ่มเท่านั้นเลย แล้วก็ยังมีนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับที่ค้าแข้งอยู่ในไทยลีกก็มี และยังมีนักเตะที่ค่อนข้างจะมีฝีเท้าน่าจับตามองหลายคนแล้วก็แดนกลางเขามีหลายตัวด้วย ดังนั้นเราประมาทไม่ได้ครับแต่อิชิก็รับรองครับว่าเกมนี้จะไม่ให้สิงคโปร์ยิงครับ นะครับเพราะว่าการถูกสิงคโปร์ยิงเนี่ยมันจะทำให้ จำนวนการยิงของเราเนี่ยมันโดนตัดออกอะ ยิงได้ลูกหนึ่งถ้าโดนสิงคโปร์ยิงก็เท่ากับศูนย์นะฮะ คือเราจะนับลูกเข้าเลยวันนี้ว่า เราจะได้กี่ประตูกับสิงคโปร์คือเราต้องตั้งเป้าตรงจุดนั้นเลย นะครับเพื่อจะทำให้ได้ หลายๆคนอาจจะหวั่นใจว่าที่ผ่านมาก็ชนะสิงคโปร์ไม่ขาดนะชนะลูก2ลูก แล้วตั้งเป้าอย่างไรเนี่ยจะให้ได้3ลูก4ลูกเพื่อจะเข้ารอบ นะครับถ้าเรามองแบบไม่ต้องคิดถึงผลของเกาหลีกับจีนนะฮะ ซึ่งเราควรจะคิดแบบนั้นแหละเราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนแหละครับ จะไปหวังให้เกาหลียิงจีนแทนเราเนี่ยผมคิดว่ามันไม่อันนี้นัก แต่ว่าการที่เกาหลีจะชนะจีนไหมมันก็ตามเนื้อผ้าอยู่แล้วครับในบ้านเขาโอกาสก็ประมาณ 80% ขึ้นนะ ที่เกาหลีจะชนะจีนแต่ส่วนผลสกอร์เนี่ย ทีมชาติไทยช้างศึกเราก็มีศักดิ์ศรีครับ เมื่อจีนนำเรา3ลูกอ่ะ อย่างน้อยเราก็ควรทำ ประตูนะครับสิงคโปร์ให้ได้3ลูกนะครับ ถ้าเกิดเราโดนยิงสิงคโปร์ยิง1ลูกเราต้องทำให้ได้4ลูก ควรจะตั้งเป้าไว้แบบนั้นเรามาร่วมกันเชียร์ทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยยิงประตูสิงคโปร์ให้ได้ตามเป้าหมาย ถึงแม้ว่าจะไม่ง่ายนักนะ ผมรู้นะครับว่าหลายท่านอาจจะคิดว่ามันจะไปยิงเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับสิงคโปร์เขาก็สู้เราเหมือนกันถูกต้องครับแต่มันเป็นเวที่เราต้องเดินไงฮะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำ มันตั้งเป้าได้ครับขนาดมาเลเซียเนี่ย เขายังมีเป้าหมายที่จะถล่มคีร์กิสถาน8ประตูเลยฮะ โค้ชเขาบอกมาตรงๆเลยนะมาเลจะเข้ารอบเหมือนกันโดยการต้องถล่มคีร์กิสถานเนี่ยให้เกิน7ประตูเขาประกาศเลยเขาจะยิงคีร์กิสถาน8ประตูฮะ เนี่ยครับคือเขาเรียกว่า passion ของนักสู้ การประกาศเป้าหมายไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับ และเราต้องทำให้ได้ด้วย ทำไม่ได้ไม่เป็นไรเมื่อเราทำเต็มที่ นะฮะเช่นเดียวกับทีมชาติไทยเย็นนี้แหละครับ เรามาร่วมเชียร์ให้ทีมชาติไทยได้ทำประตูนะครับให้ได้ตามเป้าหมาย แล้วก็เย็นนี้นะครับนักเตะ ลูกครึ่งของเรานะครับที่ไม่ได้มาร่วมการแข่งขันก็คือนิโคลัสมิเคลสันเนี่ย นิโก้นะจะมาชมเพื่อนๆนะครับในสนามในการแข่งขันเย็นนี้นะครับมาให้กำลังใจเพื่อนๆก็หวังว่าจะได้ผ่านเข้ารอบนะฮะนิโก้จะได้มาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งครับในรอบต่อไป ถ้านิโก้กลับมาก็ได้เรื่องเลยครับทีมชาติไทยรวมทั้งนะฮะ ดาวรุ่งคนใหม่นะฮะ จูดเบลฮะจากอังกฤษนะครับที่มาดามแป้งทาบทามไว้ ครั้งนี้จูดเบลบินมาไทยเพื่อจะทำบัตรประชาชนครับเพื่อเตรียมตัวจะเอาชื่อเข้าไปใน ผู้เล่นตัวผู้เล่นทีมชาติไทย นะครับเพื่อจะส่งให้กับฟีฟ่านั่นแหละครับเป็นตัวผู้เล่นของไทยอ่ะ นะครับตอนนี้จูดเบลตัดสินใจ 100% แล้วครับในการร่วมทีมกับไทย แล้วก็คิดว่านะ จูดเบลจะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติไทยได้หลังการเข้ารอบนี้ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ แล้วเย็นนี้จูดเบลนะฮะก็ติดต่อมายังมาดามแป้งนะฮะอยากจะเข้ามาชมเกมระหว่างไทยกับสิงคโปร์ด้วยเพื่อจะมาดูฟอร์มไทยดูบรรยากาศต่างๆนะครับก็ดีครับเข้ามาดูก็ดีจะได้รู้ว่า เล่นกับทีมชาติไทยแล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะครับบรรยากาศกองเชียร์เราเป็นอย่างไรบ้าง แล้วการผ่านเข้ารอบที่3นะครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย ไม่ใช่รอบธรรมดานะครับ ได้เรียงดูทีมต่างๆเนี่ยโอ้โหมีแต่ระดับคีร์กิสถานโอมานขึ้นไปครับต่ำกว่านั้นไม่มีเลยนะครับในรอบหน้าเนี่ย เป็นระดับกลางของเอเชียทั้งสิ้นครับ18ทีมเนี่ย ranking เราอันดับเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่อันดับ18หรืออันดับ15อยู่ประมาณนี้ครับตอนนี้ในเอเชีย แต่เราจะผ่านเข้ารอบได้หรือไม่เนี่ย มันเป็นเกมตัดสินแล้วครับเราต้องวัดดวงนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง การแข่งขันที่กรุงโซลด้วย นะครับในคู่แรก6 โมงเย็นนะ ระหว่างเกาหลีกับจีน ขอให้เกาหลีชนะจีนนะครับ ส่วนผลต่างประตูได้เสียเท่าไหร่เนี่ย ผมคิดว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยต้อง ทำสิงคโปร์ให้ได้ นะครับอย่างต่ำ3ลูกอะ ให้สมศักดิ์ศรีที่เราจะเข้ารอบ ตรงนี้เราจะเข้ารอบอย่างงดงามนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยส่วนเรื่องการที่จะมีซูเปอร์สตาร์นะครับอย่างจูดเบลมาร่วมหรือไม่เนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเกิดมีนักเตะฝีเท้านะครับระดับยุโรปนะครับมาร่วมทีมกับเราเนี่ยมันจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งในทีมเรา แต่มันมีเรื่องนึงครับก็หมายความว่าเมื่อเรามีสตาร์อะไรก็ตามแต่เข้ามาร่วมในทีมเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดีเราร่วมกันยินดีนะฮะ แต่ในการเล่นนะครับในการที่จะส่งลงหรือไม่หรือจะแผนการเล่นเป็นอย่างไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของโค้ชเขาครับ เป็นเรื่องของอิชิในการตัดสินใจอิชิย้ำเน้นนะว่า ในทีมนี้นะเขามีคนถามเขาเกี่ยวเรื่องอยากจะมีผู้ช่วยโค้ชไหมอิชิบอกว่าการตัดสินใจอยู่ที่เขาคนเดียวครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่โค้ชคนเดียวเพราะว่าการทำทีมแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวมันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในเกมได้นะครับ ดังนั้นนะครับการส่งตัวผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นสตาร์หรือไม่สตาร์ลงไปเนี่ยทุกอย่างล้วนมีจุดประสงค์ฮะ ตามเป้าหมายตามแผนงานตามแท็กติกของโค้ชล้วนครับ และนี่เองครับเราสร้างทีมเพื่อจะเดินไปข้างหน้าอย่างมีระบบเนี่ย นะครับเรามีสตาร์มาเพิ่มเราก็ดีใจครับ แต่ถ้าเกมไหนสตาร์ไม่ได้ลงเนี่ยเราก็ไม่ต้องดราม่าอะไรทั้งสิ้นครับดูไปเรื่อยๆครับ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับถ้าเราแต่งตั้งให้คนใดคนหนึ่งนะ แต่งตั้งคนใดคนหนึ่งให้มาเป็นกัปตันแล้ว เวลากัปตันพาเรือมุ่งหน้าไปเนี่ย ถ้าเกิดมีการปั่นป่วนในเรือไม่ยอมเชื่อกัปตันเนี่ย นะครับ ผมคิดว่าเรือลำนั้น นะครับอาจจะมีปัญหาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยไปน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับไปในทิศทางเดียวกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันครับ เรามาขนาดนี้แล้วครับปกติมันไม่ได้มาง่ายนะเส้นทางนี้ผมจะบอกไว้เลย การที่ทีมชาติไทยนะครับจะผ่านมาถึงรอบนี้ได้มันไม่ใช่ง่ายนะครับ เพราะว่าเราเปิดหัวด้วยการแพ้จีนนะ วันนี้เรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าผลงานยอดเยี่ยมแล้วและอันดับโลกของไทยขึ้นมาถึงอันดับ101หรือ100ในวันนี้เนี่ยผมถือว่าสุดยอด เรามาได้ขนาดนี้แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะมาขัดแย้งกันนะครับ เราช่วยกันคนละไม้คนละมือดีกว่า นะครับช่วยกันเชียร์ให้ชนะสิงคโปร์เย็นนี้นะฮะ ผมคิดว่ามันแน่และรอบต่อไปเนี่ยมันโอ้โห มันบันเทิงมากเลยถ้าเกิดเราได้เข้าไปนะผมบอกไว้ก่อนนะ มันจะคุยกันสนุกมากเลยเกี่ยวกับว่าเราไปอยู่ร่วมสายกับทีมไหนมากถ้าเราไปอยู่ร่วมสายกับอย่างโอมานอย่างคีร์กิสเนี่ยสนุกเลยครับ ยังมีเพื่อนอินโดมาอีกทีมนึงอ่ะยิ่งดีเลย แล้วเราอยู่ในระดับไหนอ่ะผมจินตนาการง่ายๆนะถ้าทีมเราผ่านเข้ารอบไปในรอบหน้าในรอบที่3เนี่ย เราไปเจอเราจะไปอยู่ร่วมสายกับอีก5ทีมครับ ใน5ทีมเนี่ยจะมีทีมโถหนึ่งอยู่ทีมหนึ่ง อันนั้นยกให้เขาไปครับอย่าไปแข่งกับเขาเลยเขาได้อยู่แล้วครับที่1ที่2ซึ่งจะไม่เป็นทีมชาติญี่ปุ่นก็อิหร่านหรือเกาหลีครับ แน่นอนครับเราได้เจอ3ทีมนี้แน่ไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่ง เราจะได้ไปเตะเหย้าเตะเยือนกับเขาแน่ไม่ญี่ปุ่นก็อิหร่านหรือไม่งั้นก็เกาหลีครับ3ทีมเนี่ย เราจะเจอบิ๊กๆแบบนี้ครับถ้าเกิดเราผ่านเข้าไปได้นะแล้วเราจะได้เตะนัดเหย้านัดเยือนกับเขา นะครับ ส่วนอีก4ทีมเนี่ย มันจะไล่ลงมาจากซาอุดีอาระเบียครับประมาณนั้นน่ะ ลงมาก็จะลงมาหาประมาณสักโอมานประมาณสักคีร์กิส อยู่ประมาณนี้ครับทีมที่เราจะเจอ ทำอย่างไร นะครับถ้าเราตัดญี่ปุ่นอิหร่านตัดญี่ปุ่นอิหร่านกับ เกาหลีออก ทำอย่างไรเราจะเป็นที่1นัดเหย้านัดเยือนกับ4ทีมเนี้ย ถ้าเราเป็นที่1ได้นะในการเก็บคะแนนเราได้ไปบอลโลกครับ แต่ถ้าเราพลาดเราไม่ได้ที่1ใน4ทีมนี้นะครับเราได้ที่2เราก็จะได้เข้าไปวัดดวงอีกรอบหนึ่งครับในการแบ่ง2สายสายละ3ทีมสนุกมากครับ มันเป็นการแข่งขันที่ลุ้นตลอดเวลาแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราเข้าไปในสไตล์ซูเปอร์สตาร์สไตล์ขึ้นลงๆเนี่ยสไตล์บุกแหลกแจกแต้มไม่อั้นเนี่ย เราจะพลาดทันทีครับ เราจะไปไม่ถึงไหนแล้วเราจะร่วง แต่ผมสบายใจอย่างหนึ่งว่าเรามีโค้ชที่ค่อนข้างจะสุขุม นะครับ มีสมาธิในการทำทีม ตรงนี้เนี่ยเราเดินไปด้วยกันดีๆการแข่งขันในเดือนตุลาปีนี้จนถึงเดือนตุลาปีหน้าเนี่ย มันจะเป็นบททดสอบครับว่าเราจะเบียดเอาที่2ได้ไหม ที่1ไม่ต้องไปหวังครับเอาที่2ถ้าเราได้ที่2ของสายนะ มีแค่5ทีมเนี่ยเราเบียดให้ได้ที่2เนี่ย เราจะไปแข่งฟุตบอลโลกนะครับไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาทันทีครับ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้ครับตั้งแต่มีฟุตบอลโลกมา ครั้งนี้นะฮะผมถือว่ายากรอบหน้าคือ 50-50% ที่เราจะพลาดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ก็มีเหมือนกัน แต่มันไม่เคยมีโอกาสขนาดนี้ตั้งแต่มีบอลโลกมาเกือบ100 ปีนี่ไม่เคยมีครับ ครั้งนี้ครั้งแรกขอให้เราผ่านสิงคโปร์วันนี้ไปให้ได้ด้วยผลสกอร์3ประตูขึ้นไปเถอะครับ เดี๋ยวเราจะได้สนุกกันในรอบหน้า เย็นนี้ไม่รู้สิงคโปร์จะเป็นยังไงนะฮะ นะครับเรายังไม่รู้ แต่ว่า6 โมงเย็นเนี่ยเรามาดูคู่จีนกับเกาหลีก่อน ส่วนจะหาดูอย่างไรนะฮะเพื่อนคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ ดูช่องไหนแล้วครับดูเกาหลีกับจีนเนี่ยนะครับผมพยายามค้นหามันยังไม่เจอนะแต่วิธีการก็คือเข้า YouTube มาไปดูช่องไลฟ์สดนะครับว่ามันจะมีไลฟ์สดช่องไหนบ้างน่าจะมีนะหรือไม่งั้นก็เข้า Facebook ครับ ตรงนั้นแหละครับเราจะได้ชม การแข่งขันคืนนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แล้วก็แฟนเพจนะครับช้างศึกฟุตบอลไทยติดตามชมและให้กำลังใจทีมชาติไทยได้ครับคืนนี้ครับ